Ketogenic Diet เป็นวิธีการรับประทานอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้สุขภาพดีขึ้นสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ต้องการลดน้ำหนัก แต่ไม่ต้องการใช้ความพยายามสูง ยัง enjoy กับการรับประทานอยู่ Ketogenic Diet ถือเป็นทางเลือกในการลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่ดีอีกวิธีหนึ่งเลยค่ะ สัดส่วนของปริมาณอาหารที่เราจะรับประทานนะคะ เราจะแบ่งเขาออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกเนี่ยเป็นปริมาณของไขมัน เราจะรับประทานไขมันอยู่ที่ 65% ส่วนที่ 2 คือส่วนของโปรตีน เราจะรับประทานโปรตีนเนี่ยอยู่ที่ 30% และส่วนสุดท้ายเลยค่ะ ก็คือส่วนของคาร์โบไฮเดรต เราจะควบคุมคาร์โบไฮเดรตไม่ให้เกิน 5%ค่ะ และที่ซันเกรนนะคะ เราก็มีถั่วและธัญพืชที่เอาไว้สำหรับจำหน่าย ให้กับเพื่อนๆที่รับประทานคีโตค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถั่วเราก็จะมีวอลนัทค่ะ เมล็ดอัลมอนด์ค่ะสำหรับอัลมอนด์นะคะ เรามีทั้งแบบที่เต็มเมล็ด และแบบที่แปรรูปแล้ว ยกตัวอย่างเช่นอัลมอนด์สไลด์อัลมอนด์แท่งอัลมอนด์บดผง หรือแป้งอัลมอนด์ที่นิยมเอาไปทำเป็นแป้งสำหรับทำเบเกอรี่คีโตค่ะ ถั่วอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมมากๆสำหรับผู้ที่รับประทานคีโตก็คือถั่วพิทาชิโอค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแมคคาเดเมียนะคะ ซึ่งให้คาร์โบไฮเดรตต่ำ โปรตีนสูง ไขมันดีสูงค่ะสำหรับกลุ่มของธัญพืชนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน และเมล็ดแตงโมค่ะ เมล็ดแฟลกสีทอง เมล็ดแฟลกสีน้ำตาล เกล็ดมะพร้าว และแป้งมะพร้าวค่ะ หากเพื่อนๆอยากรู้ว่าเรามีจำหน่ายวัตถุดิบสำหรับคีโตที่ร้านไหนบ้าง เพื่อนๆก็สามารถทักเข้ามาใน Line OA Sungrain และสอบถามทางทีมงานแอดมินได้เลยนะคะ